เด็กนรกอยากได้พ่อเลี้ยงเป็นผัว ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpoilGun วันนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่อง Orphan เด็กนรก ก่อนรับชมฝากกดแชร์คลิป และอย่าลืมกด Subscribe กันไว้ เพื่อเวลาเรามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้หากันเจอด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เคทกับจอห์นสองสามีภรรยากำลังเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อคลอดลูก เคทมีเลือดไหลออกมามากจนหมอต้องพาไปห้องฉุกเฉิน เมื่อหมอคลอดลูกเสร็จก็เอาเด็กมาให้เธอดู และร่างของเด็กก็อาบไปด้วยเลือดทำให้เคทตกใจสุดขีด แล้วก็ร้องกรีดออกมา แล้วก็พบว่ามันเป็นเพียงฝันร้ายของเธอเอง ที่จริงแล้วเคทนั้นเคยท้องและก็แท้งลูกคนล่าสุดไปทำให้เธอฝังใจจะเก็บเอามาฝันร้ายบ่อยๆจนต้องกินยากล่อมประสาท เคทไปหาจิตแพทย์และจิตแพทย์ก็บอกว่านี่คือเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ แต่เคทก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะเธอกำลังขอเด็กมาเลี้ยงอีกคนหนึ่ง เธอก็เลยคิดว่าตัวเองอาจยังไม่พร้อมก็ได้ บ่ายวันนั้นเคทไปรับลูกสาวของเธอที่ชื่อว่าแม็กซ์ที่โรงเรียน แม็กซ์นั้นหูหนวกมาตั้งแต่เกิด แต่ระหว่างทางที่ขับรถกลับบ้าน เธอก็เกือบถูกรถชนเพราะว่าตัวเองมัวแต่เสียสมาธิจากการคิดมาก เมื่อกลับมาถึงบ้านเคทพยายามทำงานแต่งเพลงของตัวเอง แต่เธอก็ไม่มีสมาธิเอาซะเลย เพราะว่าแม็กลูกสาวของเธอเอาแต่เล่นบาสเกตบอลจนเสียงดัง เคทก็เลยออกมาด่าลูกจนแม็กต้องขอโทษแม่ พอดีกับที่จอห์นสามีของเคทไปรับลูกชายอีกคนกลับมาถึงบ้านพอดี ลูกชายคนนี้มีชื่อว่าแดเนียล และจอห์นกับเด็กๆก็เล่นบาสด้วยกันอย่างสนุกสนาน คืนนั้นเคทพาแม็กเข้านอน แม็กขอร้องให้แม่อ่านนิทานเกี่ยวกับเด็กที่ตายให้ฟัง พร้อมทั้งถามแม่ว่าแม่จะหาน้องสาวมาให้เธอหรือเปล่า นั่นทำให้เคทยิ่งเครียดขึ้นไปอีก แล้วก็ไปกินยากล่อมประสาทเพิ่ม สุดท้ายเคทก็เลยไปคุยกับจอห์นและตัดสินใจที่จะรับเด็กมาเลี้ยงจริงๆสักที วันต่อมาพวกเขาทั้งสองคนเดินทางไปที่บ้านเด็กกำพร้า และก็พบกับแม่ชีอาบิเกล และก็ไปเดินดูเด็กๆในบ้านว่าควรจะรับใครมาดี เคทออกเดินดูเด็กที่ชั้นล่าง ส่วนจอห์นนั้นเดินขึ้นไปที่ชั้นบน จอห์นได้ยินเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องเพลง และพอเขาเข้าไปดูก็พบว่าเด็กสาวคนนี้หน้าตาน่ารัก และมีชื่อว่าเอสเธอร์ เธอกำลังวาดภาพอยู่ เอสเธอร์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับภาพวาดที่เธอวาด จนทำให้จอห์นประทับใจมากๆ และเมื่อเคทขึ้นมาถึงเธอก็พบกับเอสเธอร์ด้วย และทั้งสามคนก็พูดคุยทำความรู้จักกัน เอสเธอร์บอกว่าปกติไม่มีใครชอบคุยกับเธอ เพราะว่าเธอเป็นคนแปลกแยก เคทและจอห์นถูกชะตากับเอสเธอร์มาก จึงคุยกับแม่ชีอบิเกลว่าพวกเธอตกลงจะรับเลี้ยงเธอ แม่ชีอบิเกลจึงเล่าประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับเอสเธอร์ให้พวกเขาฟัง ว่าเอสเธอร์นั้นถูกรับเลี้ยงมาจากรัสเซีย แต่โชคร้ายที่ครอบครัวอุปถัมภ์คนก่อนนั้นเกิดอุบัติเหตุตายในบ้านที่ไฟไหม้ยกครัว แต่นอกเหนือจากเรื่องน่าเศร้าที่ว่ามา อาบิเกลบอกว่าเอสเธอร์นั้นเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยม สามสัปดาห์ต่อมาในที่สุดพวกเขาก็มารับเอสเธอร์ตามสัญญา พวกเขาพาเอสเธอร์ขับรถกลับบ้าน ระหว่างทางเคทได้สอนภาษามือให้เอสเธอร์เพื่อที่เธอจะได้คุยกับแม็กซ์ลูกสาวหูหนวกของเคทได้ พอมาถึงบ้านแม็กซ์ก็วิ่งมาทักทายเอสเธอร์ และเอสเธอร์ก็ถามว่าแม็กซ์ได้ยินเสียงมากแค่ไหน เคทจึงบอกไปว่าเธอได้ยินแค่นิดหน่อย พอที่จะอ่านปากคนอื่นได้เท่านั้น จากนั้นเอสเธอร์ก็เข้าไปทำความรู้จักกับคุณยายบาบาร่าและก็แดเนียลลูกชายอีกคนในบ้าน คืนนั้นทุกคนมอบของขวัญเพื่อต้อนรับเอสเธอร์อย่างอบอุ่น ยกเว้นเพียงแดเนียลคนเดียวที่รู้สึกอิจฉาเอสเธอร์ โดยเฉพาะตอนที่เธอได้รับกอดอันอบอุ่นจากจอห์นผู้เป็นพ่อ วันต่อมาแดเนียลออกไปเล่นที่บ้านต้นไม้กับเพื่อนๆ และก็แอบดูหนังสือโป๊กัน ส่วนเอสเธอร์กับแม็กก็เล่นหิมะกันอยู่นอกบ้าน เคทกับบาบาร่าคุยกันว่าเคทนั้นจะกลับไปสอนดนตรีอีกครั้ง หลังจากที่การร่ำเรียนของเอสเธอร์เข้าที่เข้าทางเมื่อไหร่ แต่ดูเหมือนว่าคำตอบนี้จะไม่ค่อยถูกใจบาบาร่านัก คืนนั้นมีพายุใหญ่ เอสเธอร์ก็ตื่นขึ้นมากลางดึก และเธอก็เข้าไปในห้องนอนของแม็กเงียบๆ ส่วนจอห์นและเคทเองก็กำลังร่วมรักกันอยู่ แต่แล้วจู่ๆเอสเธอร์กับแม็กก็มาเคาะประตูห้องแล้วก็บอกว่าพวกเธอจะมาขอนอนด้วยคนเพราะว่ากลัวเสียงพายุ และคืนนั้นเอสเธอร์ก็นอนกอดจอห์นทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้นเด็กๆทุกคนเตรียมตัวจะไปเรียน แต่แล้วเอสเธอร์เธอก็เดินลงมาพร้อมกับชุดเว่อร์ๆเหมือนกับตุ๊กตาทำให้เด็กๆต่างขำในชุดของเธอ เคทถามเอสเธอร์ให้แน่ใจว่าเธอจะใส่ชุดนี้จริงๆเหรอ เพราะเธอกลัวว่าเอสเธอร์จะโดนเด็กคนอื่นล้อ แต่เอสเธอร์ก็ยืนยันว่าจะใส่ เพราะเธอไม่ให้ความแปลกแยกของเธอมาเปลี่ยนแปลงความเป็นตัวตนของเธอเอง เคทจึงโอเคแล้วก็พาเธอไปส่งที่โรงเรียน แน่นอนว่าวันนั้นเพื่อนนักเรียนในห้องก็ล้อเลียนชุดของเธอจริงๆ หลังเลิกเรียนเอสเธอร์กับแม็กก็ไปเล่นรถเลื่อนกันบนทะเลสาบน้ำแข็งจนทำให้เคทต้องวิ่งมาตะโกนดุเพราะว่ามันอันตรายมาก จังหวะเดียวกันกับที่แดเนียลเองก็เล่นยิงปืนอัดลม และก็จัดการยิงนกจนมันบาดเจ็บ เอสเธอร์กับแม็กมาเห็นเข้าพอดี แต่แทนที่เอสเธอร์จะเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ เธอกลับหยิบหินขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วก็ส่งให้แดเนียล แล้วก็บังคับให้เขาทุบนกตัวนั้นให้ตาย เพื่อมันจะได้ไม่ทรมาน แต่แดเนียลก็กลัวและไม่กล้าทำ เอสเธอร์ก็เลยจัดการทุบนกตัวนั้นจนตายแทน คืนนั้นระหว่างที่เอสเธอร์เข้าไปอาบน้ำ เคทก็เข้ามาหยิบเสื้อผ้าของเอสเธอร์เพื่อจะเอาไปซัก แต่เขาก็ไปค้นเจอคัมภีร์ไบเบิลเก่าๆเล่มหนึ่ง แล้วก็พบว่าในนั้นมีรูปของชายหนุ่มคนหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้นเอสเธอร์ไปเรียนตามปกติ กลุ่มเพื่อนๆของแดเนียลต่างก็ล้อเลียนเขาที่มีน้องสาวประหลาดๆมาอยู่ในบ้านด้วย ทำให้แดเนียลโกรธและก็ปัดหนังสือของเอสเธอร์จนหลุดมือ และกลุ่มเด็กๆที่ชอบรังแกเอสเธอร์ก็เข้ามารุมซ้ำ ทำให้เอสเธอร์สติแตกร้องกรีดออกมาอย่างบ้าคลั่งจนทุกคนกลัว เย็นวันนั้นเคทสอนเธอเล่นเปียโน และพยายามถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียน แต่เอสเธอร์ก็ไม่อยากจะคุยเรื่องนี้ เคทจึงเอาสมุดบันทึกของเธอให้เอสเธอร์ดู มันเป็นสมุดที่เคทได้เขียนเรื่องราวบางส่วนเกี่ยวกับลูกอีกคนที่เธอแท้งไป เอสเธอร์จึงถามถึงเรื่องราวเด็กคนนั้น และเคทจึงเล่าให้ฟัง และก็พาเธอไปเดินดูต้นกุหลาบที่สวนของเธอที่โรยเถ้ากระดูกของลูกที่แท้งเอาไว้ หลังอาหารค่ำคืนนั้น เคทและจอห์นที่คิดว่าเด็กๆเข้านอนกันหมดแล้ว พวกเขาทั้งสองคนก็เลยมีเซ็กกันในห้องครัว แต่แล้วพวกเขาก็เห็นเอสเธอร์ที่บังเอิญโผล่เข้ามาจนทำให้ทั้งคู่ตกใจ ตอนเช้าเคทจึงพยายามเข้าไปคุยกับเอสเธอร์ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เอสเธอร์ดูเหมือนจะไม่ตกใจอะไรเลยกับสิ่งที่เกิด แถมยังใช้คำหยาบได้แบบไม่รู้สึกเคอะเขินเลยแม้แต่นิดเดียว จนทำให้เคทที่ได้ยินถึงกับอึ้ง เคทจึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาจอห์น และก็คิดว่าพวกเขาควรจะพาเอสเธอร์ไปปรึกษากับจิตแพทย์ แต่จอห์นกลับคิดว่าเคทคิดมากเกินไป ก็แค่เด็กพูดคำหยาบบ้างเป็นครั้งคราว ดูไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วง จอห์นพาลูกสาวทั้งสองคนไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะก่อนจะมีแม่บ้านอีกคนพาลูกมาด้วยและเธอก็เข้ามาหว่านเสน่ห์ใส่จอห์น จังหวะเดียวกันเด็กสาวจอมบูลลี่ที่ชอบรังแกเอสเธอร์ที่โรงเรียนก็มาที่นี่ด้วย เอสเธอร์ไม่ชอบใจที่เห็นสาวคนนั้นใช้ท่าจอห์นส่วนเด็กจอมบูลลี่ที่ตอนนี้กลับเป็นฝ่ายกลัวเอสเธอร์แทนเธอก็เลยเดินไปแอบเล่นสไลเดอร์คนเดียวแต่จังหวะที่เผลอเอสเธอร์ที่มาจากไหนก็ไม่รู้ก็วิ่งเข้ามาผลักเธอจนตกลงไปแล้วก็ขาหัก เรื่องนี้ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยนอกจากแม็กซ์เพียงคนเดียวคืนนั้นจอห์นเอาเรื่องนี้มาคุยกับเด็กๆที่โต๊ะอาหารแต่แม็กซ์ที่เป็นคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์กลับบอกว่าเด็กคนนั้นลื่นล้มเองและก็ดูเหมือนว่าแม็กซ์จะอยู่ภายใต้การครอบงำของเอสเธอร์ แดเนียลไม่พอใจที่เห็นทุกคนในบ้านดูเข้ากันได้ดีกับเอสเธอร์ทำให้เขาตะโกนด่าเอสเธอร์ไปก่อนจะวิ่งหนีเข้าห้องจอห์นจึงทำโทษแดเนียลโดยการล็อกบ้านต้นไม้สุดโปรดของเขาเอาไว้ เคทพาเอสเธอร์และแม็กไปซื้อของเข้าบ้าน ระหว่างนั้นแม่ชีอบิเกลก็โทรเข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบของพวกเขาและก็ถามว่าเอสเธอร์สบายดีไหมแล้วก็ขอคุยกับเธอแต่เอสเธอร์กลับไม่ยอมคุยด้วยเคทจึงคุยต่อ เคทเล่าเรื่องต่างๆให้แม่ชีอบิเกลฟัง ระหว่างนั้นแม็กซ์ที่อ่านปากแม่ได้ก็ได้แปลสิ่งต่างๆที่เคทเล่าให้แม่ชีฟังให้เอสเธอร์ได้รู้เรื่องด้วย คืนนั้นเอสเธอร์เล่นเปียโนระดับเทพจนเคทเห็นแล้วตกใจในความเก่ง เคทก็เลยถามเอสเธอร์ว่าทำไมเธอต้องโกหกว่าเล่นเปียโนไม่เป็นด้วย เอสเธอร์ก็ตอบมาง่ายๆว่าเธอแกล้งเล่นไม่เป็นเพราะว่าอยากจะให้มีคนคอยเอาใจใส่เธอให้มากกว่าคนอื่น คืนนั้นเคทและจอห์นเลยทะเลาะกันเรื่องนี้โดยมีเอสเธอร์คอยแอบฟังเงียบๆอยู่ด้วยรอยยิ้ม เช้าวันต่อมาแม่ชีอบิเกลมาเยี่ยมที่บ้านและก็ได้เล่าเรื่องราวบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับเอสเธอร์ให้จอห์นและเคทฟังว่าพอเธอไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังดีๆและก็พบว่าเอสเธอร์นั้นมีประวัติการใช้กำลังกับเด็กคนอื่นๆมาโดยตลอด เอสเธอร์แอบได้ยินเรื่องทั้งหมดจากนั้นเธอก็รีบเข้าไปหาแม็กซ์แล้วก็โกหกว่ามีคนใจร้ายจะมาพาตัวเธอไปและก็อยากให้แม็กซ์ช่วย เคทคิดว่าเรื่องที่แม่ชีเล่ามีมูลแต่จอห์นกลับคิดว่าพวกเขาตื่นตูมเกินไปและก็ตัดสินใจว่าจะลองพาเอสเธอร์ไปหาจิตแพทย์ตามที่เคทแนะนำดูระหว่างนั้นเอสเธอร์ก็ขอให้แม็กไปหากุญแจบ้านต้นไม้มาให้แต่แทนที่เอสเธอร์จะใช้กุญแจไขบ้านต้นไม้เธอกลับเอามันไปเปิดตู้เซฟแล้วก็เอาปืนออกมาใส่กระสุนเข้าไปหนึ่งเม็ดแล้วก็จ่อไปที่แม็กซ์ทำให้แม็กซ์นั้นกลัวมาก หลังคุยธุระเสร็จแม่ชีเอบิเกลก็เดินทางกลับเอสเธอร์พาแม็กออกมาที่สะพานแล้วก็บอกกับแม็กว่าเธอแค่จะขู่และทำให้แม่ชีกลัวเท่านั้นจนไม่กล้าจะกลับมาที่นี่อีก พอแม่ชีขับมาถึงสะพานเอสเธอร์ก็ผลักแม็กจนล้มลงขวางถนนจนแม่ชีเกือบขับทับแม็กซ์โชคดีที่เธอหักรถหลบทันจนมาจอดที่ข้างทาง แม่ชีอบิเกลรีบลงจากรถเพื่อมาดูแม็กซ์ที่นั่งร้องไห้อยู่แล้วก็เข้ามาปลอบเธอจังหวะนั้นเอสเธอร์ก็โผล่เข้ามาข้างหลังแล้วก็เอาค้อนทุบเข้าไปที่หัวของแม่ชีอบิเกลจนล้มลงจมกองเลือดก่อนที่จะบอกให้แม็กซ์ช่วยลากแม่ชีไปทิ้งลงที่เนินข้างทาง โชคร้ายที่แม่ชียังไม่ตายเอสเธอร์จึงเข้าไปจัดการใช้ค้อนทุบต่อจนแม่ชีขาดใจ เด็กทั้งสองคนกลับไปที่บ้านต้นไม้แล้วก็เอาชุดเปื้อนเลือดกับค้อนไปซ่อนไว้บนนั้น เอสเธอร์บอกกับแม็กว่าตำรวจจะมาจับแม็กซ์ไปด้วยข้อหาที่เธอช่วยเอสเธอร์ฆ่าคน ก่อนที่เอสเธอร์จะเข้าไปกอดแม็กซ์แล้วก็บอกว่าเธอรักแม็กซ์ แดเนียลเองก็บังเอิญเดินมาเห็นเอสเธอร์ปีนลงมาจากบ้านต้นไม้ แต่เอสเธอร์เองก็ได้เห็นแดเนียลด้วยเหมือนกัน คืนนั้นเอสเธอร์แอบเข้าไปในห้องนอนของแดเนียลแล้วก็เอามีดจ่อคอพร้อมกับขู่ว่าอย่าได้ไปบอกใครว่าเขาเห็นเธอที่บ้านต้นไม้เด็ดขาด แดเนียลรีบรับคำก่อนที่จะฉี่ราดกางเกง ด้านของเคทและจอห์นที่พาเอสเธอร์ไปปรึกษาจิตแพทย์ แต่จิตแพทย์นั้นกลับบอกว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากเอสเธอร์ แต่เกิดจากตัวเคทเองที่รู้สึกว่าเป็นแม่ได้ไม่มากพอ ก็เลยเอาไปลงที่เอสเธอร์ ส่วนจอห์นเองก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ หลังกลับมาถึงบ้านที่บ้านเด็กกำพร้าก็โทรมาหาเคทแล้วก็บอกว่าแม่ชีอบิเกลยังไม่กลับมาตั้งแต่วันที่ไปหาเคทและจอห์นที่บ้าน ตำรวจออกตามหาแม่ชีแล้วก็ไปพบศพเข้าที่ข้างทาง พวกตำรวจมาคุยกับเคทและจอห์นก่อนจะบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครคือผู้ต้องสงสัย ส่วนเอสเธอร์เองก็เริ่มแสดงอาการหนักขึ้น เธอปิดเปิดไฟเรืองแสงในห้องก่อนจะเห็นว่าภาพวาดธรรมดาของเธอที่จริงแล้วแอบแฝงไปด้วยรูปความรุนแรง และภาพของบ้านแสนสวยที่กำลังมีไฟลุกไหม้ ส่วนเคทเองก็ไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเด็กที่มีพฤติกรรมรุนแรง และก็เอาข้อมูลที่ได้ไปบอกกับจอห์น แต่จอห์นก็ไม่ยอมฟัง เคทจึงบอกไว้ว่าเธอจะไม่ยอมไปหาจิตแพทย์คนนี้อีกแล้ว เคทโทรไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเอสเธอร์สมัยที่ยังอยู่รัสเซียกับบ้านเด็กกำพร้า แต่ก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากมายเลย เอสเธอร์มีข้อมูลต่างๆแค่ตอนที่เธอเข้ามาอยู่ในอเมริกาแล้วเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้นจอห์นเข้าไปปลุกเอสเธอร์เพื่อจะพาเธอไปหาหมอฟันตามนัด แต่พอว่าเอสเธอร์ไม่อยากไปหาหมอ พวกเขาก็เลยนัดกันใหม่ในวันหลัง วันนั้นทั้งวันทั้งเอสเธอร์และจอห์นก็เลยได้ใช้เวลาร่วมกันวาดรูปด้วยกัน ก่อนที่เอสเธอร์จะบอกกับจอห์นว่าเธอคิดว่าเคทนั้นไม่ชอบเธอ ด้านของเคทที่กำลังไปส่งลูกๆไปโรงเรียน ก่อนจะถามถึงเอสเธอร์ว่าเธอเป็นยังไงบ้างที่โรงเรียน แต่พวกเด็กๆก็โกหกว่าไม่มีอะไร เพราะว่าความกลัวเอสเธอร์ คืนนั้นเอสเธอร์เข้าไปหาเคทในห้องครัวแล้วก็บอกว่าเธอมีของขวัญจะให้เคท เอสเธอร์เอาดอกกุหลาบมาให้เคทเป็นของขวัญ และเธอก็ไปตัดมันมาจากดอกกุหลาบที่เคทปลูกไว้ขึ้นมาเป็นตัวแทนของลูกที่แท้งไป เคทโกรธมาก แล้วก็วิ่งไปดึงแขนเอสเธอร์ แต่จอห์นก็เข้ามาห้ามเอาไว้ แล้วก็บอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเอง ที่แนะนำให้เอสเธอร์พยายามหาทางทำให้เคทพอใจ กลางดึกคืนนั้นเอสเธอร์แอบเข้าไปในโรงรถ แล้วก็ใช้เครื่องมือในนั้นเพื่อหักแขนของตัวเอง ก่อนจะกลับเข้าไปในห้องนอนแล้วก็เรียกให้จอห์นมาดูแผล และก็พบว่าแขนของเธอหัก หลังกลับจากโรงพยาบาล จอห์นก็เป็นคนส่งเอสเธอร์เข้านอน เคทเข้ามาเห็นก่อนจะบอกกับจอห์นว่าเธอไม่ได้ดึงแขนเอสเธอร์แรงขนาดนั้นมันจะหักได้ยังไง เคทเครียดมาก แม้เธอจะเลิกเหล้าไปแล้วหลายปี แต่สุดท้ายเธอก็ไปซื้อเหล้ามาดื่มจนเมา ก่อนที่จะเทที่เหลือทิ้งไป เช้าวันนั้นเธอไปส่งเด็กๆ แต่แล้วกระเป๋าของแดเนียลก็ขาดจนของหล่น เคทก็เลยรีบวิ่งไปบอกลูกชาย และก็ทิ้งแม็กซ์กับเอสเธอร์เอาไว้ในรถ ระหว่างนั้นเอสเธอร์ก็ลงมาจากรถก่อนจะปลดเกียร์ว่าง ปล่อยให้รถไหลลงเนินไปโดยที่แม็กซ์ยังอยู่ในรถ เคทตกใจและรีบวิ่งไปตามเพื่อหยุดรถ โชคดีที่รถชนเข้ากับกองหิมะด้านหลัง และก็หยุดลงโดยไม่มีใครบาดเจ็บ คืนนั้นจิตแพทย์มาหาเคทที่บ้าน เคทสาบานว่าตอนเธอจอดรถเธอใส่เกียร์ล็อกรถเอาไว้แล้วแน่ๆ จอห์นเอาขวดไวน์ที่เหลือที่เธอกินมาให้เคทดู แล้วก็บอกว่าเอสเธอร์เป็นคนเจอ จิตแพทย์บอกกับเคทว่าอาการติดเหล้าของเธอกลับมาอีกรอบและตอนนี้เคทควรจะไปหาผู้บำบัดได้แล้วเคทพยายามอธิบายเรื่องเหล้าว่าเธอกินไปแค่นิดเดียวก่อนจะเทที่เหลือทิ้งหมดแล้วแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเธอเลยทั้งเรื่องเหล้าและก็เรื่องอุบัติเหตุ จอห์นให้เวลาเคทหนึ่งอาทิตย์เพื่อเตรียมตัวเข้าสถานบำบัดไม่งั้นเขาจะย้ายออกแล้วก็พาเด็กๆไปด้วย ด้านของเอสเธอร์ตอนนี้เธอขู่แม็กซ์ว่าจะยิงแม่ทิ้งถ้าแม็กซ์เอาเรื่องทั้งหมดไปบอกเคท คืนนั้นแดเนียลเข้าไปหาแม็กซ์และแม็กซ์ก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับการตายของแม่ชีอบิเกลให้แดเนียลฟังแดเนียลก็เลยบอกกับน้องว่าเขาจะไปเอาหลักฐานมาจากบ้านต้นไม้เองโดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนั้นเอสเธอร์แอบฟังอยู่ ดึกคืนนั้นเคทตื่นขึ้นมาและเข้าไปในห้องนอนของแม็กซ์แต่ก็พบว่าเอสเธอร์นั่งรอเงียบๆในห้องนั้นพร้อมทั้งเปิดไฟทำให้เคทตกใจมาก เอสเธอร์และเคทเถียงกันไปมาและเอสเธอร์ก็ได้เอาไดอารี่ของเคทมาอ่านพร้อมทั้งแสดงออกถึงการเป็นศัตรูกับเคท วันต่อมาเคทโทรไปบ้านเด็กกำพร้าเพื่อถามข้อมูลเพิ่มเติมแต่กลับไม่ได้อะไรมาเลยเธอจึงไปค้นหาหนังสือไบเบิลเก่าๆของเอสเธอร์และก็พบว่าเอสเธอร์ได้เอามันไปซ่อนในตุ๊กตาและเคทก็ได้รูปถ่ายของผู้ชายที่ถูกซ่อนเอาไว้ในไบเบิลเล่มนั้นและเคทก็ยังเจอชื่อของสถาบันแห่งหนึ่งชื่อว่าสถาบันชาเนนเธอจึงลอง Google ดูและก็พบว่ามันคือชื่อของสถาบันจิตเวชแห่งหนึ่ง ด้านของแดเนียลที่ตอนนี้กำลังแอบขึ้นไปที่บ้านต้นไม้เพื่อไปเอาหลักฐานแต่เอสเธอร์ก็แอบตามเขาขึ้นมาเธอจัดการราดน้ำมันเผาบ้านต้นไม้พร้อมทั้งหลักฐานทั้งหมดและล็อกกุญแจขังแดเนียลเอาไว้ในนั้นด้วย แดเนียลร้องเรียกให้แม่ช่วยแต่เพราะว่าเคทมัวสนใจในเรื่องการสืบข้อมูลของเอสเธอร์ทำให้เธอไม่ทันสังเกตเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากลูกชาย แดเนียลหนีตายขึ้นไปบนหลังคาก่อนจะกระโดดลงมาและก็บาดเจ็บสาหัสนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นและเอสเธอร์ก็เดินถือก้อนหินเข้ามาเตรียมจะฟาดเข้าใส่แดเนียลแต่ตอนนั้นเคทเห็นไฟไหม้ที่กำลังไหม้ต้นไม้และก็เห็นว่าเอสเธอร์กำลังจะทุบหินใส่ลูกชายของเธอเข้าพอดีแต่โชคดีที่แม็กซ์วิ่งเข้ามาผลักเอสเธอร์ออกและก็ช่วยพี่ชายเอาไว้ได้ส่วนเคทเองก็ตามมาสมทบทันก่อนที่จะเกิดเรื่องแย่ๆกว่านี้โชคดีที่แดเนียลยังไม่ตาย พวกเขาทุกคนรีบไปที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าแดเนียลบาดเจ็บสาหัสมากและเขาอาจจะจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้ส่วนตัวเอสเธอร์เองก็เริ่มกังวล เคทเอาเรื่องทั้งหมดที่เธอได้รับรู้ไปบอกจอห์นแต่จอห์นก็ยังยืนยันที่จะเป็นไอ้โง่และก็ไม่ยอมเชื่อคำพูดของเมีย ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังทะเลาะกันเอสเธอร์ก็เดินเข้ามาในห้องของแดเนียลส่วนแม็กซ์เองก็เหมือนจะรู้ว่าเธอมีแผนอะไรในใจเธอจึงเดินตามเอสเธอร์ไปเพื่อจะปกป้องพี่ชาย เอสเธอร์ใช้หมอนอุดหน้าของแดเนียลหวังจะฆ่าให้ตายแม็กซ์รีบไปตามพ่อแม่เข้ามาช่วยสัญญาณกู้ชีพในห้องของแดเนียลดังขึ้นก่อนที่พวกหมอจะวิ่งเข้ามาและก็ช่วยชีวิตแดเนียลเอาไว้ได้ทัน เคทโกรธจัดเธอวิ่งดิ่งเข้าไปหาเอสเธอร์แล้วก็ตบเข้าไปจนหน้าหันล้มลงกับพื้นพวกพยาบาลจึงรีบมากักตัวเคทเอาไว้ก่อนจะฉีดยาสลบใส่เธอจังหวะนั้นก็มีโทรศัพท์สายสำคัญโทรเข้ามาหาเคทพอดีทำให้เธอพลาดสายนั้นไปพอฟื้นขึ้นมาเคทก็รีบถามหาแดเนียลว่าเป็นยังไงบ้างเธอขอร้องจอห์นว่าอย่าให้เอสเธอร์เข้าใกล้ลูกๆของเธออีกเด็ดขาด คืนนั้นจอห์นส่งแม็กซ์เข้านอนและแม็กซ์ก็ถอดเครื่องช่วยฟังออกด้วยจังหวะนั้นเอสเธอร์ก็เข้ามาจูบส่งแม็กซ์เข้านอนก่อนที่จะแอบหยิบเครื่องช่วยฟังของแม็กซ์ติดมือไปด้วย จอห์นลงมานั่งที่ห้องนั่งเล่นคนเดียวก่อนจะกินไวน์เพื่อให้เมาเพราะตอนนี้เขาเครียดกับเรื่องต่างๆในบ้านมากๆจังหวะนั้นเอสเธอร์ก็เดินเข้ามาหาจอห์นใส่ชุดเหมือนกับผู้ใหญ่จอห์นเองก็งงๆว่าทำไมเอสเธอร์ถึงแต่งตัวแบบนั้น เอสเธอร์โผล่เข้าจูบจอห์นแต่จอห์นก็รีบอธิบายให้เอสเธอร์ฟังว่าเขาไม่ได้รักเธอในแบบเดียวกับที่เขารักเคทเขารักเอสเธอร์แบบพ่อรักลูกสาวเท่านั้นก่อนที่จะไล่ให้เอสเธอร์กลับเข้าไปในห้องของตัวเอง เอสเธอร์ไม่ยอมทำตามที่จอห์นสั่งแถมยังเถียงกลับไปว่าอย่าทำเหมือนกับเธอเป็นเด็กๆเล็กๆจอห์นจึงตัดสินใจบอกเอสเธอร์ไปว่าพอกันทีพรุ่งนี้เขาจะโทรเรียกบ้านเด็กกำพร้าให้มารับตัวเอสเธอร์กลับไปซะ เอสเธอร์โกรธและเสียใจและก็วิ่งกลับเข้ามาในห้องร้องไห้ ด้านของเคทเองในที่สุดเธอก็ได้รับสายโทรศัพท์ที่พลาดไปมันคือสายจากโรงพยาบาลจิตเวชในหนังสือไบเบิลของเอสเธอร์ หมอที่ปลายสายรีบบอกให้เคทรีบพาทุกคนหนีออกไปจากบ้านและให้รีบโทรแจ้งตำรวจก่อนจะบอกว่าที่จริงแล้วเอสเธอร์ไม่ใช่เด็กแต่เธอป่วยด้วยโรคประหลาดเกี่ยวกับฮอร์โมนทำให้เธอมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูเหมือนกับเด็กแต่ที่จริงแล้วเอสเธอร์นั้นเป็นสาวเต็มตัวแถมประวัติในโรงพยาบาลของเธอก็คือคนชอบใช้ความรุนแรงต่อผู้อื่นขั้นสุด และเวลาที่เธอไม่ได้อย่างใจเธอจะขูดคอตัวเองจนเป็นแผลนั่นคือเหตุผลที่เธอชอบผูกโบที่คอตลอดเวลาเพื่อปิดรอยแผล คุณหมอยังบอกอีกว่าเอสเธอร์เคยฆ่าคนมาแล้วอย่างน้อยเจ็ดคน เคทรีบหนีจากโรงพยาบาลเพื่อจะกลับไปบ้านทันทีที่บ้านเองตอนนี้เอสเธอร์นั้นสติแตกทำลายข้าวของและก็ลบเครื่องสำอางจากหน้าของตัวเองเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเธอที่มีสภาพเป็นผู้หญิงวัยกลางคน จอห์นเองก็ตามเข้าไปดูเอสเธอร์เป็นยังไงบ้างแต่กลับได้เห็นภาพวาดสุดโรคจิตของเธอแทน เคทรีบโทรหาจอห์นเพื่อบอกเรื่องราวทั้งหมดแต่ก่อนที่จอห์นจะรับสายไฟในบ้านก็ดับลงเคทจึงโทรรีบแจ้งตำรวจ ด้านของจอห์นเองที่ตอนนี้กำลังอยู่ในบ้านมืดๆอยู่ๆเขาก็ถูกเอสเธอร์แทงจากด้านหลังจอห์นล้มลงแต่ก็ยังไม่ตายเอสเธอร์จึงเข้าไปแทงซ้ำไม่ยั้งจนกระทั่งจอห์นตายคาที่ แม็กซ์เดินมาเห็นเข้าพอดีเอสเธอร์จึงรีบวิ่งตามเธอไปเพื่อจะฆ่าแม็กซ์ด้วยอีกคน ส่วนเคทก็มาถึงบ้านพอดีเธอตัดสินใจขับรถพุ่งเข้าชนบ้านก่อนจะรีบเข้าไปหาและก็พบกับศพของจอห์นเธอรู้ทันทีว่าแม็กซ์กำลังอยู่ในอันตรายเคทจึงรีบวิ่งออกไปตามหาลูกสาว จังหวะที่เคทกำลังหาแม็กซ์อยู่เอสเธอร์ก็ใช้ปืนยิงทะลุกระจกเข้าใส่เคทเคทวิ่งหนีไปหลบที่นอกชานหลังคาบ้านเอสเธอร์จึงมองไม่เห็นจากนั้นเอสเธอร์จึงตามไปฆ่าแม็กซ์ต่อ แม็กหนีเข้าไปหลบที่ห้องกระจกในสวนหลังบ้านและเคทก็มองเห็นลูกสาวจากตรงนั้นพอดี เอสเธอร์เดินมาถึงแล้วก็เห็นเคทเข้าพอดีเอสเธอร์จึงยิงเข้าใส่เคทก่อนจะเดินตามหาแม็กซ์แล้วก็ไล่ยิงแม็กซ์อีกคน แม็กซ์หนีไปได้ส่วนเคทเองก็ทุบหลังคากระจกจนแตกก่อนที่ร่างของเธอจะหล่นลงมาทับเอสเธอร์เข้าพอดีแม็กซ์เมื่อเห็นแบบนั้นก็รีบโผล่เข้ามาปลุกแม่ให้ฟื้นเคทลุกขึ้นมาได้ก่อนจะหยิบปืนติดมือไปด้วยและเธอก็อุ้มแม็กซ์ออกไปจากตรงนั้นทิ้งร่างของเอสเธอร์ที่นอนแน่นิ่งเอาไว้พวกตำรวจก็มาถึงพอดีแต่ร่างของเอสเธอร์นั้นตอนนี้ได้หายไปแล้วที่จริงเอสเธอร์นั้นวิ่งถือมีดไล่ตามเคทเพื่อจะหวังฆ่าให้สำเร็จ ทั้งคู่ต่อสู้กับบนทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง แม็กใช้ปืนที่แม่ทำหล่นเอาไว้ยิงเข้าใส่เอสเธอร์แต่กระสุนเจาะเข้าไปโดนแผ่นน้ำแข็งแทนทำให้น้ำแข็งแตกออกและทั้งเคทและเอสเธอร์ก็ตกลงไปใต้น้ำแข็งทั้งเคทและเอสเธอร์ต่อสู้กันใต้น้ำแต่เคทนั้นแรงดีกว่าก็เลยชนะได้และก็พยายามดึงตัวขึ้นมาจากน้ำเอสเธอร์คว้าขาของเคทเอาไว้ก่อนจะพูดขึ้นมาว่าแม่คะแม่จะปล่อยให้หนูตายเหรอคะช่วยหนูด้วยเคทจัดการถีบเข้าไปที่ยอดหน้าของเอสเธอร์จนหงายคอหักและร่างของเอสเธอร์ก็ค่อยๆลอยจมน้ำไป ทั้งสองแม่ลูกเดินจากออกมาเงียบๆพร้อมรอยแผลและความเจ็บปวด และหนังก็จบลง